พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
น้ำจิ้มสุกี้นะครับต้องบอกว่าทำอะไรได้มากกว่าสุกี้น้ำสุกี้แห้งนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ในรสชาติของซอสสุกี้กันครับวันนี้นะครับเราใช้เนื้ออกไก่ส่วนสะโพกนะครับเราจะหมักง่ายๆครับผมซีอิ๊วขาวเหล้าจีน แล้วก็พริกไทยป่นเล็กน้อยนะครับเราแค่เคล้าให้เขาเคลือบชิ้นไก่ดีนะครับทิ้งไว้5นาทีก็ใช้ได้แล้วครับในการปรุงวันนี้นะครับเราจะใช้น้ำจิ้มสุกี้ของเทศไทยครับเขามี2สูตรนะครับซึ่งวันนี้นะครับพลใช้รสกลมกล่อมเครื่องแน่นครบรสนะครับไม่มีผงชูรสไม่เจือสีกลูเตนฟรีโซเดียมต่ำกว่าที่สำคัญอร่อยสุดๆครับทำอะไรก็อร่อยครับเดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะครับเรามาลงมือกันเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เราต้องฉ่าเส้นให้ร้อนๆนะครับเราจะอร่อยนะครับเอาแหวกตรงกลางให้เป็นรูนะครับไข่ไก่2ฟองครับผม แล้วก็เอาเส้นกลับมาไว้บนไข่นะครับปรุงรสด้วยซอสสุกี้นะครับประมาณ4ช้อนโต๊ะครับผมซีอิ๊วขาวตัดรสเล็กน้อยครับคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ แผ่เส้นออกทั่วๆนะครับฉ่าให้เขาเกรียมๆเล็กน้อยนะครับ ขึ้นช่ายครับ เป็นเมนูง่ายๆอร่อยในรสชาติสุกี้ใช้เวลาไม่นานลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ